สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Science Cloud Podcast สำหรับคนไม่มีเวลาตามข่าววิทยาศาสตร์และคุณยังอยู่กับผมเช่นเคยนะคะเฮียฮกคนดีคนเดิม ดาวเสาร์เข้าใกล้โลกที่สุดในรอบปี สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือนาลิตเปิดเผยว่าในวันที่ 21 กันยายน 2568 ดาวเสาร์จะโคจรมาอยู่ในระยะที่ใกล้โลกที่สุดในรอบปีโดยห่างจากโลกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแค่ 1,279 ล้านกิโลเมตรโดยจะโคจรมาอยู่ตำแหน่งตรงข้ามกับดวงอาทิตย์หมายถึงดวงอาทิตย์โลกและดาวเสาร์เรียงตัวกันในแนวเส้นตรงโดยโลกอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์และดาวเสาร์โดยในวันที่ 21 นะคุณผู้ชมจะเริ่มสังเกตการดาวเสาร์ได้ในทางทิศตะวันออกหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปโดยจะปรากฏสว่างเด่นชัดตลอดทั้งคืนจนถึงรุ่งเช้าและถ้าพลาดไปก็ไม่เป็นไรเพราะว่าดาวเสาร์จะยังคงปรากฏบนท้องฟ้าไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 โดยนอกจากนี้แล้วคุณผู้ชมยังมีโอกาสนะที่จะได้เห็นดวงจันทร์บริวารที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์อย่างเช่นดวงจันทร์ไททันและหากคุณผู้ชมท่านใดมีกล้องโทรทัศน์นะขนาดกลางตั้งแต่ 8 นิ้วขึ้นไปก็มีโอกาสที่จะสังเกตการเห็นดวงจันทร์ดวงอื่นๆด้วยอย่างเช่นดวงจันทร์รีอาดวงจันทร์ทิทิสดวงจันทร์ไดโอนีและดวงจันทร์ไอแอพิทัสโดยในคืนวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายนนี้นะฮะสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ยก็เตรียมจัดกิจกรรมสังเกตการณ์ดาวเสาร์ใกล้โลกที่สุดในรอบปีตั้งแต่เวลา 6 โมงนะถึง 4 ทุ่มณจุดสังเกตการหลัก 5 แห่งได้แก่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรจังหวัดเชียงใหม่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาโคราชขอนแก่นฉะเชิงเทราและสงขลาเข้าร่วมฟรีนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะใครใกล้ก็ไปดูหรือใครไม่สะดวกสามารถรับชมไลฟ์นะครับได้ทาง Facebook นาริตสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติหรือทาง YouTube นะฮะนาริตไทยแลนด์โดยปรากฏการณ์นี้นะถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะเนื่องจากดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ทำให้ได้รับแสงอาทิตย์เต็มที่สามารถมองเห็นได้ง่ายและมีรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้น ค้นพบนะฮะก้อนหินประหลาดกระจัดกระจายอยู่ในเนื้อของดาวอังคารจากการตรวจจับคลื่นแผ่นดินไหวของภารกิจ InSight นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบกับก้อนหินประหลาดบางก้อนมีขนาดใหญ่ถึง 4 กิโลเมตรกระจัดกระจายนะฮะอยู่ภายในเนื้อของดาวอังคารการค้นพบนี้นะถูกค้นพบผ่านการตรวจจับคลื่นแผ่นดินไหวจากยาน InSight โดยยาน InSight เป็นยานอวกาศที่ติดตั้งเครื่องมือวัดแผ่นดินไหวความละเอียดสูงทำหน้าที่ตรวจจับคลื่นแผ่นดินไหวบนดาวอังคารมาตั้งแต่ปี 2018 ถึง 2022 โดยคลื่นแผ่นดินไหวนั้นน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อคลื่นเดินทางผ่านวัตถุต่างๆที่มีความหนาแน่นแตกต่างกันเช่นหินหลอมเหลวกับหินแข็งทำให้นักวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถศึกษาโครงสร้างภายในของดาวเคราะห์ได้ปัจจุบันทีม InSight สามารถวัดขนาดความลึกและองค์ประกอบของเปลือกดาวเนื้อดาวและแกนดาวอังคารได้แล้วโดยการค้นพบนี้นะเกิดจากสัญญาณแผ่นดินไหวทั้งหมด 8 ครั้ง โดยแต่ละครั้งเนี่ยได้สร้างคลื่นแผ่นดินไหวความถี่สูง สั่นสะเทือนลึกลงไปถึงชั้นเนื้อดาว สัญญาณเหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนทำให้เห็นว่ามีวัตถุลักษณะแตกต่างจากเนื้อของดาวอังคารปะปนอยู่ภายใน โดยนักวิทยาศาสตร์ได้ให้คำอธิบายของการค้นพบวัตถุเหล่านี้ว่าก้อนหินขนาดใหญ่เหล่านี้เนี่ยน่าจะเกิดจากเหตุการณ์อุกกาบาตยักษ์หรือวัตถุหินอื่นที่พุ่งชนดาวอังคารเมื่อประมาณ 4.5 พันล้านปีก่อน และการชนครั้งนี้น่าจะรุนแรงมากทำให้เปลือกและเนื้อดาวในบริเวณนั้นเนี่ยกลายเป็นมหาสมุทรแมกมาและพาเศษเปลือกกับแมนเทิลของดาวอังคารจมลึกเข้าไป การค้นพบนี้นะก็เปรียบเสมือนกับเราได้เจอเศษซากโบราณนะที่กระจัดกระจายอยู่เต็มชั้นแมนเทิลและการที่มันยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้แสดงให้เห็นว่าชั้นเนื้อดาวของดาวอังคารเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างเชื่องช้า และสนับสนุนกับทฤษฎีวิวัฒนาการของระบบสุริยะที่บอกไว้ว่า ดาวเคราะห์ยุคแรกมักโดนอุกกาบาตขนาดใหญ่พุ่งชนอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ NASA ค้นพบนะร่องรอยที่อาจเป็นชีวิตบนดาวอังคาร องค์การ NASA นะได้ประกาศการค้นพบครั้งสำคัญบนดาวอังคาร เมื่อยานสำรวจ Perseverance ได้เจาะเก็บตัวอย่างหินที่ชื่อว่า Sapphire Canyon จากพื้นที่แม่น้ำโบราณ ภายในหลุมอุกกาบาต Jezero Crater โดยตัวอย่างนี้นะถูกเก็บเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2024 และนับเป็นตัวอย่างที่ 25 จากทั้งหมด 30 ตัวอย่างที่ยาน Perseverance ได้เก็บสะสมมา และที่น่าตื่นเต้นคือบนหินดังกล่าวนะเราพบจุดสีดำขนาดเล็กนะหรือเมล็ดป๊อปปี้ และรอยขนาดใหญ่กว่าที่เรียกว่าจุดลายเสือดาว ซึ่งมาตรวจสอบด้วยอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ พบองค์ประกอบสำคัญอย่างคาร์บอนอินทรีย์ซัลเฟอร์ และฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นธาตุที่จุลินทรีย์บนโลกใช้เป็นแหล่งพลังงานในการดำรงชีวิตทำให้นักวิทยาศาสตร์มองว่านี่อาจเป็นสัญญาณบ่งชี้ชีวิตหรือ Biosignature โดยการตรวจสอบนี้เกิดขึ้นด้วยเครื่องมือบนยาน Perseverance ได้แก่ Pixel นะย่อมาจาก Planetary Instrument for X-ray Lithochemistry ที่ใช้ตรวจสอบองค์ประกอบทางเคมี และแร่ธาตุของหิน นอกจากนั้นยังใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Sherlock Scanning Habitable Environments with Raman and Luminescence for Organics and Chemicals ที่ตรวจหาสารอนินทรีย์ได้อย่างละเอียดที่สุดเท่าที่เคยทำได้บนดาวอังคาร และบนจุดลายเสือดาวเราพบเหล็กและฟอสเฟต รวมถึงแร่แคลเซียมซัลเฟต และอาจมีแร่ฮีมาไทต์ซึ่งบ่งชี้ว่าน้ำเคยไหลผ่านหินนี้ สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการอยู่อาศัย อย่างไรก็ตามนะการค้นพบนี้ก็ยังไม่ใช่การค้นพบชีวิตโดยตรง เพราะอาจจะเกิดจากกระบวนการทางธรณีวิทยาอื่นๆก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีสมมติฐานใด ที่สามารถอธิบายร่องรอยดังกล่าวได้อย่างชัดเจน จึงทำให้แซฟไฟร์แคนยอนถูกมองว่าเป็นหลักฐานที่ใกล้เคียงที่สุดต่อการบ่งชี้การมีชีวิตบนดาวอังคาร แต่อย่างไรก็ตามถ้าอยากจะรู้อย่างละเอียดมากกว่านี้ จะต้องนำหินตัวอย่างกลับมาวิเคราะห์อย่างโลก แต่ทว่าภารกิจนี้ยังไม่แน่ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เนื่องจากเป็นภารกิจที่ใช้งบประมาณสูง และอาจถูกเลื่อนออกไปยังไม่มีกำหนดทำให้การยืนยันว่าดาวอังคารเคยมีสิ่งมีชีวิตจริงหรือไม่นั้น ยังคงต้องรอกันไปอีกหลายปี ปริศนาไดโนเสาร์นะแห่งเทือกเขาภูเวียงนะนับตั้งแต่ที่เราได้ค้นพบสยามโมซอรัสสุธีธรนิไดโนเสาร์ชนิดแรกของไทยนะจากฟันเพียงซี่เดียวที่ภูเวียงจังหวัดขอนแก่น เราก็ได้มีการค้นพบฟันของไดโนเสาร์กินปลาลักษณะคล้ายกันอีกเป็นจำนวนมากทำให้นักบรรพชีวินเนี่ยมีการตั้งคำถามว่า ฟันที่เราค้นพบมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นของสยามโมซอรัสทั้งหมดเลยหรือไม่ โดยล่าสุดนะทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยสารคามเนี่ยได้นำฟอสซิลฟันของสไปโนซอร์ที่ค้นพบณแหล่งขุดค้นหินลาดยาวเทือกเขาภูเวียงจังหวัดขอนแก่น มาวิเคราะห์นะฮะเปรียบเทียบกับฟันต้นแบบของสยามโมซอรัสอย่างละเอียด แล้วก็พบว่าฟันทั้งสองมีความแตกต่างกัน เนื่องจากฟันบนแหล่งหินลาดยาวเนี่ยไม่มีขอบหยักใบเลื่อยฟัน ในขณะที่ฟันของสยามโมซอรัสเนี่ยมีลักษณะขอบหยักใบเลื่อย โดยการไม่มีขอบหยักนี้นะก็ถือเป็นลักษณะสำคัญของไดโนเสาร์วงย่อยสไปโนซอรินีซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับไดโนเสาร์กินปลาชื่อดังอย่างสไปโนซอรัส จากหลักฐานดังกล่าวนะทีมวิจัยก็ได้สรุปว่าในช่วงยุคครีเทเชียสตอนต้นหรือประมาณ 130 ล้านปีก่อนที่ภูเวียงเนี่ยอาจไม่ได้มีไดโนเสาร์กินปลาเพียงชนิดเดียว แต่อาจมีสไปโนซอรินีอย่างน้อย 2 ชนิด โดยแยกจากกันที่ลักษณะความแตกต่างของฟัน แต่เนื่องจากฟอสซิลที่เราค้นพบเนี่ยยังมีจำนวนไม่มาก อีกหนึ่งความเป็นไปได้ที่น่าสนใจก็คือ ฟันเหล่านี้อาจเป็นของสยามโมซอรัสทั้งหมดเลยก็เป็นได้ โดยการที่สยามโมซอรัสมีฟันทั้งสองแบบนี้ อาจเป็นข้อบ่งชี้ว่าสยามโมซอรัสอยู่กึ่งกลางระหว่างไดโนเสาร์กินปลากลุ่มเก่าอย่างบาริโอเนชินีและกลุ่มที่ใหม่กว่าอย่างสไปโนซอรินีโดยการมีลักษณะร่วมกันนี้ทำให้สยามโมซอรัสเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนจุดเชื่อมต่อทางวิวัฒนาการที่กำลังพัฒนาจากกลุ่มไดโนเสาร์ยุคเก่าไปสู่ไดโนเสาร์กลุ่มใหม่กว่า หรือสยามโมซอรัสอาจเป็นบรรพบุรุษของไดโนเสาร์ในกลุ่มสไปโนซอรินีเลยก็เป็นได้ ยาหยอดตาสูตรพิเศษอาจเป็นทางเลือกใหม่แทนแว่นตาอ่านหนังสือ วันที่ 14 กันยายน 2568 ดร.จิโอวานนา เบนนอสซี จากศูนย์วิจัยขั้นสูงสำหรับภาวะสายตายาวตามวัยประเทศอาร์เจนตินา ได้นำเสนอผลการทดสอบยาหยอดตาที่พ่อของเธอ ดร.จอร์จ เบนนอสซี พัฒนาขึ้นมา ซึ่งอาจเป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ประสบปัญหาภาวะสายตายาวตามวัย ที่ไม่สามารถโฟกัสวัตถุในระยะใกล้ และตัวอักษรเล็กๆได้ตามอายุที่เพิ่มขึ้น ยาหยอดตาสูตรนี้มีส่วนผสมหลัก 2 ชนิดคือ พิโลคาพีน และไดโคฟีแนก โดยพิโลคาพีนเป็นยาที่ทำให้รูม่านตาหดตัว และทำให้กล้ามเนื้อซิเลียรีซึ่งควบคุมการปรับเลนตาเพื่อโฟกัสวัตถุในระยะต่างๆหดตัว และการหดตัวของรูม่านตาช่วยเพิ่มความชัดลึกในการมองเห็น ซึ่งทำให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถมองเห็นวัตถุในระยะใกล้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ส่วนไดโคลฟีแนกเป็นยาต้านการอักเสบ ช่วยลดการอักเสบและการระคายเคือง ซึ่งมักเกิดจากพิโลคาพีน โดยการทดลองนี้ได้มีการทดลองในผู้ป่วยที่มีภาวะสายตายาวตามวัยจำนวน 766 คน อายุเฉลี่ย 55 ปี โดยได้รับยาหยอดตาวันละ 2 ครั้ง โดยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มตามความเข้มข้นของพิโลคาพีน ได้แก่ 1% 2% และ 3% โดยกลุ่มที่ได้รับพิโลคาพีนเข้มข้น 1% ผู้ป่วย 99% จากทั้งหมด 148 คน สามารถอ่านตัวอักษรได้เพิ่มขึ้น 2 บรรทัดหรือมากกว่านั้นบนแผนภูมิสายตาเจเกอร์ และกลุ่มที่ได้รับพิโลคาพีนเข้มข้น 2% ผู้ป่วย 69% จากทั้งหมด 248 คน สามารถอ่านตัวอักษรได้เพิ่มขึ้น 3 บรรทัดหรือมากกว่านั้น โดยกลุ่มที่ได้รับความเข้มข้น 3% ผู้ป่วย 84% จากทั้งหมด 370 คน สามารถอ่านตัวอักษรได้เพิ่มขึ้น 3 บรรทัดหรือมากกว่านั้น ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนี้ยังคงอยู่ได้นานถึง 2 ปี โดยมีระยะเวลาเฉลี่ย 434 วัน นอกจากนี้ยังไม่พบผลข้างเคียงที่รุนแรง โดยผลข้างเคียงที่พบบ่อยที่สุดและไม่เป็นอันตรายคือ ภาวะมองเห็นภาพมัวชั่วคราว 32% อาการระคายเคืองขณะหยอด 3.7% และอาการปวดศีรษะประมาณ 3.8% และไม่มีผู้ป่วยรายใดต้องหยุดการรักษา แม้ว่าผลลัพธ์จะดูน่าพอใจแต่ผู้เชี่ยวชาญก็ยังบอกว่าอาจจะต้องมีการวิจัยเพิ่มเติม เนื่องจากการศึกษานี้เป็นเพียงการศึกษาข้อมูลย้อนหลังจากศูนย์วิจัยเดียวเท่านั้น ซึ่งอาจไม่สามารถนำไปใช้กับประชากรทั่วไปได้ทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ดร.เบนอสซี่ยืนยันว่ายาหยอดตานี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อทดแทนการผ่าตัด แต่อาจเป็นประโยชน์สำหรับผู้ป่วยที่มองหาทางเลือกที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ เพื่อหลีกเลี่ยงความไม่สะดวกในการสวมแว่นตา AI พยากรณ์การเกิดพายุสุริยะรุนแรงแม่นยำสูง บริษัท IBM จับมือกับ NASA นะฮะปล่อยโมเดล AI Open Source สุริยา ช่วยทำนายพายุสุริยะ ช่วยปกป้องเทคโนโลยีโลกและเทคโนโลยีอวกาศ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์นะฮะหรือ AI เนี่ยกำลังจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการปกป้องโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของมวลมนุษยชาติ บริษัท IBM นะซึ่งเป็นบริษัทคอมพิวเตอร์ยักษ์ใหญ่และองค์การ NASA ได้ประกาศความร่วมมือในการพัฒนาแบบจำลอง AI ชนิดใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในชื่อว่าสุริยะ ซึ่งมีความสามารถในการพยากรณ์การเกิดพายุสุริยะรุนแรงได้อย่างแม่นยำ แบบจำลองพายุสุริยะนี้เป็น AI แบบ Open Source ที่ได้รับการฝึกฝนโดยใช้ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมของดวงอาทิตย์ที่เก็บรวบรวมมาเป็นระยะเวลานานถึง 9 ปี โดยฐานข้อมูลที่มีจำนวนมหาศาลเหล่านี้ ทำให้ระบบสามารถเรียนรู้และจดจำรูปแบบการเปลี่ยนแปลงของพื้นผิวดวงอาทิตย์ ที่มักจะนำไปสู่การปลดปล่อยมวลโคโรนาหรือ Corona Mass Ejection หรือเปลวสุริยะ Solar Flare ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่สามารถส่งผลกระทบร้ายแรงต่อโลกได้ ผลการทดสอบพบว่าแบบจำลองสุริยะนี้สามารถคาดการณ์กิจกรรมของดวงอาทิตย์ล่วงหน้าได้นานถึง 2 ชั่วโมง และมีประสิทธิภาพสูงกว่าเครื่องมือพยากรณ์อื่นๆที่มีอยู่ในปัจจุบันถึง 16% ความสามารถในการพยากรณ์ที่แม่นยำและรวดเร็วนี้ มีความสำคัญต่อความปลอดภัยในยุคดิจิทัล พายุสุริยะที่รุนแรงสามารถสร้างความเสียหายให้กับดาวเทียมสื่อสาร ระบบนำทาง GPS ทำให้โครงข่ายไฟฟ้าล่ม และเป็นอันตรายต่อสุขภาพของนักบินอวกาศที่ปฏิบัติภารกิจอยู่นอกโลก การมีระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าที่น่าเชื่อถือได้นี้ จะช่วยทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีเวลาเตรียมการรับมือ เช่นการปรับวงโคจรของดาวเทียม หรือการเตรียมความพร้อมของระบบไฟฟ้าภาคพื้นดิน ที่จะช่วยลดความเสียหายทางเศรษฐกิจและสังคมได้อย่างมหาศาล เมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมานะประเทศไทยสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ เมื่อเรานะได้ส่ง payload โครงการ Thailand Liquid Crystal in Space หรือ TLC ขึ้นสู่สถานีอวกาศนานาชาติ ISS โดยโครงการ Thailand Liquid Crystal in Space เป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากบันทึกความเข้าใจระหว่างมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ NASA โดยจุดมุ่งหมายของโครงการนี้นะคือการศึกษาผลึกเหลวหรือ Liquid Crystal ในภาวะไร้แรงโน้มถ่วง เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีหน้าจอ LCD ที่ก้าวล้ำกว่าที่โลกเคยมีมา ผลึกเหลวนะคือหัวใจของหน้าจอ LCD ที่เราใช้กันทั่วโลก โดยการทดลองในอวกาศจะช่วยลดจุดบกพร่องในผลึกเหลวทำให้ได้หน้าจอที่มีความคมชัดสูง ตอบสนองเร็ว และใช้พลังงานต่ำ อีกทั้งนะฮะ NASA ยังเตรียมนะนำผลลัพธ์ไปต่อยอดกับหมวกนักบินอวกาศ กระจกอัจฉริยะสำหรับรถยนต์ และการนำไปใช้กับหน้าต่างของกระสวยอวกาศที่สามารถทนความร้อนและรังสีได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง โดยกว่า 2 ปีที่ผ่านมานะฮะทีมวิจัยไทยนะฮะต้องทำงานอย่างหนักกว่าจะผ่านการทดสอบความปลอดภัยของ NASA ถึง 4 รอบที่ศูนย์อวกาศจอห์นสันฮูสตันครอบคลุมทั้งเรื่องของแรงดัน ความทนทานไฟฟ้า และการรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้า ถึงจะได้รับการอนุมัติให้ขึ้นสู่อวกาศ โดยครั้งนี้นะถือเป็นก้าวแรกของชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่สามารถพัฒนาอุปกรณ์วิจัยเพื่อ ISS ได้สำเร็จ โดย payload นะของโครงการ TLC ได้ขึ้นสู่อวกาศนะโดยถูกบรรจุอยู่ในยาน Cygnus นะของบริษัท Northrop Grumman เที่ยวบิน NG-23 ซึ่งอยู่ภายใต้ภารกิจ Commercial Resupply Service Mission ของ NASA โดยยาน Cygnus นะจะถูกส่งขึ้นสู่อวกาศโดยจรวด Falcon 9 นะของบริษัท SpaceX ไปยังสถานีอวกาศ ISS นะโดยมันได้ถูกส่งขึ้นนะที่แหลมคานาวารอลนะในรัฐฟลอริดา และ payload ของโครงการ TLC นะฮะจะดำเนินการทดลองในอวกาศเป็นเวลาทั้งสิ้น 3 เดือน รวมจำนวนชั่วโมง 144 ชั่วโมง โดยภารกิจการทดลองนะฮะจะดำเนินการโดยนักบินอวกาศ NASA ร่วมกับทีมนักวิจัยจากประเทศไทยที่ประจำการอยู่ที่ภาคพื้นดิน และเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะฮะ Payload TLC จะถูกส่งกลับมายังพื้นโลกโดยเที่ยวบิน SpaceX 33 ในเดือนมกราคมปี 2569 พร้อมกับข้อมูลการทดลองใน Hard Disk Drive นะฮะจำนวน 6 เทราไบต์และจะถูกนำส่งมายังประเทศไทย เพื่อให้ทีมวิจัยได้วิเคราะห์ข้อมูลการทดลองต่อไป การส่ง payload ของประเทศไทยขึ้นสู่อวกาศร่วมกับองค์การ NASA ในครั้งนี้นะก็นับเป็นก้าวสำคัญที่ยิ่งใหญ่ แสดงให้เห็นว่าความฝันและความพยายามสามารถพาเราไปไกลเกินกว่าขอบฟ้า อวกาศไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปนะแต่เป็นอนาคตนะที่ทุกคนโดยเฉพาะเยาวชนไทยเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมและสร้างสรรค์ได้ การศึกษาเกี่ยวกับอวกาศจึงไม่ใช่เพียงแค่การมองดูดวงดาว แต่คือการเปิดประตูสู่อวกาศที่จะพาประเทศไทยก้าวไปสู่โลกอนาคตอย่างมั่นคง ก็ราวนี้นะคุณผู้ชมสำหรับข่าววิทยาศาสตร์รอบสัปดาห์ของเราในสัปดาห์นี้เนาะก็อาจคุณผู้ชมที่ฟังมาตลอดอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันรู้สึกกระชับฉับไวดูดุดันมากขึ้นนะฮะก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นการทดลองเนาะเดี๋ยวเราจะเอาแต่ละข่าวเนี่ยไปลงในช่องทางพวกคลิปสั้น Short ใน Reel ใน TikTok นะฮะเพื่อให้คุณผู้ชมท่านอื่นที่เขาอาจจะไม่ได้มีเวลาในการฟังข่าวแบบยาวๆทั้งตอนเนี่ยได้มีโอกาสได้รับทราบความรู้ ข่าววิทยาศาสตร์ อย่างน้อยได้ฟังสักข่าวหนึ่งก็ยังดีนะท่านผู้ชมท่านใดที่มีความคิดเห็นอะไรว่าเอ้ยมันดุดันเกินไปหรือดีไม่ดีอย่างไรก็แนะนำตำหนิติเตียนกันมาได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่องของเราให้ด้วยใครที่กดแล้วก็ขอบพระคุณมากนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะข้างล่างนะฮะจะมีช่องทางพูดคุยกับผมนะตรงคำบรรยายลงไปนะจะมีคำว่าเฮียฮกสามารถกดแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ข่าวหมดซะแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ